สบายดีทุกคน เข้าครัวกับแม่พันธุ์มื้อนี้แม่พันธุ์สิพามาเฮ็ดผัดเผ็ดไก่สูตรพิเศษสไตล์ของแม่พันธุ์ที่บ่ใส่กระชายและพริกไทยอ่อน และสูตรนี้แม่พันธุ์ผัดขายมาเป็นเวลายาวนานเกือบสิบปีเลยได้ทุกคน แต่สิเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนเอาไปทำกินก็ได้ ทำขายก็ได้เช่นกัน และมื้อนี้แม่พันธุ์พันผัดจำนวนจานเดียวหรือว่าหับประทานคนเดียว เครื่องประกอบของเราก็มีไก่ร้อยกรัม พริกแกงเผ็ด บัวละพา ผักสามสีของเฮา หอมใหญ่แครอทและหมากถั่ว น้ำตาลทรายแดง น้ำมันหอย ชูรสหรือแป้งนัวของเฮา ตามมาด้วยพริกกระเทียมบดหรือตำ อันนี้แม่พันธุ์บดเอา ตามมาด้วยใบมะกรูด เอาน้ำมันใส่หม้อหนึ่งจองน้อย เอามะเขือใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ หอมใหญ่แครอทของเราลงไป ไก่ของเราลงไป คั่วคั่วคั่วให้หอมตามด้วยพริกแกงเผ็ดครึ่งช้อนโต๊ะลงไป คั่วคั่วให้หอม หลังจากนั้นใส่น้ำซุปลงไป น้ำซุปของเราถ้ามันแห้งก็สามารถเติมได้เด้อทุกคนเด้อ หลังจากนั้นก็ใส่ใบมะกรูดของเราลงไปให้หอม หลังจากนั้นก็เติมน้ำของเราลงไปอีกเทื่อนึง ถ้าผู้ใดใส่กระชายก็สามารถใส่ตอนเราใส่มะเผ็ดเด้อทุกคนเด้อ อ่า และปรุงด้วยน้ำมันหอยหนึ่งจองน้อย น้ำตาลสองช้อนชา แป้งนัวหนึ่งช้อนชา คลุนคลุนให้เครื่องปรุงของเราละลายแล้วใส่ใบบัวละพาลงไป คลุนคลุนให้บัวละพาของเราสุกและหอมดี หลังจากนั้นก็ซิมรสชาติ อันนี้แม่นพันซิมรสชาติว่าโอเคแซ่บแล้ว ก็ตักใส่ถ้วยแล้วมาเทใส่จานข้าวของเราที่เตรียมไว้เลย แม่พันขายเป็นอาหารจานเดียว หลังจากนั้นแม่พันก็เสิร์ฟลูกค้าเลย นี่ก็คือผัดเผ็ดไก่สูตรพิเศษของทางร้านแม่พันพันมาแบ่งปันให้เพื่อนๆทุกคนฟรีๆเลย